ในกรณีที่คุณไม่มีจักรโพ้งทำยังไงได้บ้าง เอานี้ละกันกรณีแรกเลยค่ะ คืออันนี้ก็คือจะเป็นตะเข็บทั่วๆไปที่เราเย็บกันเนาะ อย่างนี้ ทีนี้ข้างในเราเก็บยังไง ถ้าเราไม่มีจักรโพ้ง ริมๆมันก็จะเป็นอย่างนี้มันจะรุ่ย เก็บอย่างนี้ค่ะ อันนี้เป็นวิธีง่ายที่สุดเลยสำหรับใครที่มีจักรที่แบบไม่สามารถเย็บแซกได้ด้วยนะ เย็บตรงได้อย่างเดียวก็คือ คุณก็แค่พับริมเข้ามานะคะ เห็นไหมใกล้ๆพับริมเข้ามาแล้วก็เย็บตรงไปเลย แบบนี้ ดูเส้นฝั่งนี้นะคะ อันนี้คือเส้นที่เราเก็บตะเข็บ เดี๋ยวพับให้ดู พับเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เดินเส้นตรงเลย แล้วตะเข็บที่เย็บจริงมันก็จะอยู่ตรงนี้ประมาณตรงนี้เนาะ มันก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้คือรีดแบะตะเข็บเรียบร้อยแล้ว ถ้าเย็บแบบนี้เราจะรีดแบะตะเข็บได้นะคะ แบบนี้สวยงามเห็นปะ ไม่ต้องใช้จักรโพ้งใดๆทั้งสิ้น แบบที่2 กรณีนี้ถ้าเกิดเป็นผ้าบางๆ พวกผ้าฝ้ายตัดชุดนอนชุดอะไรใส่เองอยู่บ้านแล้วเราไม่ได้เน้นว่าต้องรีดแบบตะเข็บ คือรีดแบบตะเข็บดีอยู่อย่างคือมันจะไม่หนามาก เพราะว่าตะเข็บมันถูกผลักออกไปสองข้างนะคะ อันนี้ ผ้าบางก็ เย็บอย่างนี้เลยก็ได้ค่ะ สองเส้นคู่แบบนี้ ไม่ได้พับไม่ได้อะไรเลยนะ เย็บเลย แต่อันนี้จะรีดแบบตะเข็บไม่ได้นะ ต้องรีด พับไปด้านใดด้านหนึ่งแหละ ซ้ายหรือขวาก็ได้ แบบนี้ก็ได้ อันนี้สำหรับจักรที่ไม่มีจักรซิกแซกตรงได้อย่างเดียวนะคะ เห็นไหมเรามีให้ทุกรูปแบบ แล้วก็อันนี้สำหรับใครที่มีจักรซิกแซกนะคะ ก็จะลักษณะเดียวกับอันนี้ แต่ว่าเราใช้จักรแซก คือแต่เราไม่ต้องพับข้างเข้าเลยนะคะ เย็บไปเลย เย็บซิกแซกไปเลย ตะเข็บจริงอยู่นี่ <coughs> ตะเข็บจริงอยู่ตรงนี้นะคะ สำหรับใครที่ผ้าบางนะคะ หรือมือใหม่อ่ะ ให้เย็บเหลือพื้นที่เหลือไว้แบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเอากรรไกรตัดเอา อันนี้คือแบบ ผ้าหนาหน่อยหรือว่าแบบเย็บแม่นแล้ว เย็บบ่อยแล้ว เย็บเก่งแล้ว เราก็เย็บติดใกล้กับริมผ้าที่สุดไปเลย แล้วตรงเนี้ย สำหรับใครมือใหม่นะคะ เดี๋ยวมาตัดให้ดู เหลือไว้ตัดให้ดูเลยนะเนี่ย กรรไกรค่ะ อาวุธ ทีนี้เวลาตัดนะคะ เราจะตัด โอ้ยจะทำยังไงให้เห็นเนี่ย เราจะตัดให้ใกล้กับซิกแซกด้านนอกที่สุด แต่อย่าให้ถึงเนื้อนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวด้ายขาดนะ เดี๋ยวตัดให้ดูแล้ว เดี๋ยวโชว์ให้ดูนะคะ ฮึบ เหมือนเดิมค่ะ ด้านที่เราจะเอาอ่ะ คือด้านตะเข็บอยู่ด้านที่ถนัดเนาะ พอดีถนัดขวาก็จะไว้ด้านขวา ก็จะตัดประมาณนี้ ไม่ตัดติดจนด้ายขาดนะคะ ตัดประมาณนี้ ก็ตัดออกไปเลย เห็นไหม เนี่ยติดประมาณตรงเนี้ย อันนี้เริ่มต้นอาจจะแบบห่างไปนิดนึง ก็ติดประมาณนี้ ตัดให้เสร็จทั้งชิ้นเลย อย่าใกล้เกินไปจนด้ายขาดนะคะ โอ้ จริงๆเราควรหลบแบบนี้จะปลอดภัย จริงๆแล้วควรตัดก่อนที่จะเย็บชิ้นงานประกบกันนะคะ การพลาดเดี๋ยวตัดแล้วไปตัดโดนชิ้นงานจริงเข้า อันนี้คือเย็บให้ดูไปแล้วก็เลย มาแบบนี้ ตัดแล้วก็จะมาหน้าตาแบบนี้สวยงาม เนาะ ตะเข็บด้านนอก ด้านถูกก็จะอยู่นี่ 3วิธีแล้วเนาะ สามแบบ 3 แบบ 3 ตะเข็บเก็บริม โอ้ย คล้องจอง อันนี้โหยรับรองถูกใจ สำหรับคนที่ไม่มีจักรเลย เย็บมือก็ทำได้นะเธอ อันเนี้ยถ้าจำไม่ผิดคือเรียกมาตั้งแต่เด็กว่าเรียกว่าเย็บคัตเวิร์กนะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจริงๆเขามีชื่อที่ถูกต้องว่าอะไร เดี๋ยวไปหามาอีกที เหมือนบางคนเขาก็ไม่ได้เรียกแบบนี้นะ อันเนี้ยค่ะ จากปักบางรุ่นนะคะ เขาจะมีตะเข็บนี้มาด้วย ตะเข็บคัตเวิร์กที่เขาใช้ เหมือนกับปัก เขาเรียกอะไร ปักการ์ตูน แล้วก็จะเย็บขอบของตัวการ์ตูนนะคะ ให้เป็นตะเข็บสวยๆแบบนี้นะคะ ซึ่งบางจักรที่ไม่มีคัตเวิร์กเขาก็ใช้ซิกแซก ซึ่งตรงนี้ค่ะ เอามาใช้เก็บริมผ้าได้เหมือนกัน วิธีการเย็บนะคะ เดี๋ยวมีคลิปวิธีการเย็บให้ดูด้วยนะคะ แบบนี้ อันนี้เย็บมือก็ได้นะคะ เย็บเสร็จก็มาเย็บชิ้นงานตามรอยต่อกันแบบนี้ รีดแบบตะเข็บสวยงามออกมาเหมือนกันเลย อันนี้คนเย็บมือก็ทำได้ แต่ว่า ก็อาจจะนานนิดนึง แต่พอเย็บเป็นเราไม่นานนะ แป๊บเดียว เดี๋ยวให้ดูในคลิปเนาะ สำหรับวิธีการสุดท้ายอันนี้ไม่ต้องเย็บอะไรเลย เห็นไหมคะ อันนี้คือตะเข็บจริง ตะเข็บจริงอยู่นี่เลย จบเลย เพราะอะไร เพราะว่าเราใช้กรรไกรซิกแซกตัดผ้า เห็นไหม ก็จะช่วยลดการรุ่ยของด้ายลงไปได้นะคะ ใครที่มีกรรไกรซิกแซกตัดผ้าใช้กรรไกรซิกแซกตัดก็ได้นะ จะได้ไม่ต้องเย็บเยอะเนาะ จบไปแล้วนี่ 5 วิธีนะเห็นเปล่า ง่ายๆเลย ไม่ต้องซื้ออุปกรณ์อะไรเพิ่ม มือก็เย็บได้ ไม่มีจักรเลยก็เย็บได้นะคะ คือเป็นวิธีเก็บริมผ้า เป็นตะเข็บใช้เก็บริมผ้านะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมี เฟส2 <laughs> ที่จะมาบอกวิธีเย็บ ซ่อนตะเข็บนะคะ อันนี้เย็บแบบเห็นตะเข็บเนาะ เรียกแบบนี้ดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปถัดไปที่จะมาสอนวิธีเย็บซ่อนตะเข็บแบบตะเข็บเข้าถ้ำแบบชุดเมื่อสักครู่นี้ให้ดูนะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะมีมากกว่าอันนี้นะ ไม่ใช่มีแค่ตะเข็บเข้าถ้ำตะเข็บเดียว มีตะเข็บอื่นๆอีกนะคะ แล้วก็ จะเอามาสอนกันในครั้งถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดดาวกด see first ไว้นะคะ จะได้กลับมาเจอกับคลิปดีๆได้ที่นี่อีกนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย